นี่ครับทีมงานนี่ครับน้าบอม
สวัสดีครับ
อันนี้น้าบอมไอ้คนละบอมครับอันที่ผมไปยิงป่าได้พี่น้องได้อย่าหลงคนเด้อ
ต้มปลาครับ
ว้ายนั่นนั่นพี่น้องนั่นปานนั่น เอ้าจนตายพี่น้อง สองขั้นก็ได้ มีแต้มอยู่ครับนั่นนั่น ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เปิดคลิปกันที่บ้านเด้อนะครับผมวันนี้ผมก็ จะออกไปปักเบ็ดเด้อพี่น้องนี่เตรียมของไว้แล้วนะครับผม เนาะ สี่อุปกรณ์นะครับผม ก็วันนี้ก็จะไปปักแถวบางยางเนาะนะครับน้ำ เขาเปิดประตูน้ำแล้วน้ำลดลงนะครับก็เลยว่าจะลองไปดูเผื่อว่า มีปลามา ออกันอยู่ตรงนั้นเนาะไปปักเบ็ดน่าจะได้เยอะนะครับผม เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับมีทีมงานนะครับผมเดี๋ยวไปพบเจอกันที่นู่นเลยนะครับผมว่ามีใครกันบ้างนะครับผมเนาะทีมงานวันนี้นะครับ สำหรับของหมายวันนี้เนาะปักเบ็ดวันนี้เนาะ นะครับ ไปเจอกันที่หมายเลยครับผมไป เอานะครับผมมื้อนี้ก็ พากันออกมาหาปักเบ็ดอยู่แถวๆปราจีนเด้อพี่น้องเด้อนะครับที่นี่ นี่ครับทีมงานนี้ครับน้าบอม
สวัสดีครับ
อันนี้น้าบอมไอ้คนละบอมครับอันที่ผมไปยิงป่าได้พี่น้องได้อย่าหลงคนเด้ออันนั้น นาเล่นาเล่ครับนั่น
ครับสวัสดีครับผม
นาเล่ครับ ไอ้ บ่าวกาฬสินธุ์อันนี้หน้ายังน้อยนี่เนาะมานำกัน น้าตั้มนะครับผม
เรานครพนมครับ
อันนั้นบ่าวนครพนมผมนั่งเป็นมั่วอยู่อุดรเนาะอันนี้หน้านี่เป็นอยู่
ผมสารคามครับ
สารคามนะ เป็นงานอยู่นำกันก็ พากันได้ พากันมาออกไม้เนาะมาหาอยู่หากินตรงน้ำทานี่นะครับ ปลาได้บ่ได้บ่ซีเรียสมื้อนี้ครับบรรยากาศ
บรรยากาศ
โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลย
หัวมาครับประเด็น
เยอะ <laughs> โอ้ยเงินไหลมาทงมาทานหัวตกแขน <laughs> เนี่ยได้ดอก ที่นั่น
ต้มปลาครับ
ว้ายนี่ละของแท้นะครับนี่ปลาเงี้ยวได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมได้มาสองแต้มกันนี่ มาเลยก็ได้มาตัวใหญ่อยู่
ไปไหนพี่เขาว่ะ
งามอยู่นะครับ มื้อนี้ผมบ่เอาปลาเนาะผมมาหลินมามวนเอา
จวดครับจวด
จวด <laughs> โอ้ยแนวแก่นะทอนกับอื่นบ่อยากครับ ไปเฮา
ก็ได้ไหม
เอาได้เวลาไปยามครับผมมาที่นี่ เอา จะมีแต้มไหม ดูคันแรกครับผม โอ้ป่ามันดึงยังก็ดึงไปยังสัน อยู่วะเนาะพี่น้อง โอ้คือดึงไปยังสันวะ โอ้ยบ่อยู่ครับโอ้ยเสียดาย มีแต้มไหมจะมีแต้มไหม โอ้ยนี่หลุด นุ่นก็ตีครับโอ้ยแนวไหนวะเนี่ย นานนานพี่น้องนานปานนาน ใสสวยนี่เรียบร้อยครับผม โอ้ใสสวย ใสสวยครับ ไอช่อนใสสวยมาแล้ว นี่ งามๆเลยครับ แก้ว ใส่กันงามๆครับ นี่โอ้ยปลากินเบ็ดยากครับมื้อนี้เดือนไง เจียมสวยๆเลย แจ้ว อย่าเขียด อู้นั่นรุดพอดีมานี่ เรียบร้อยเข้าไป ปึ๊บ เปลี่ยนเงี้ยไว้ครับ เอาไว้สักกู้ครับโอ้บ่หมานมาได้มื้อนี้ นี่ต้องลาทาให้น้ำมันลดจักหน่อยก่อน น้ำมันท่วมน้ำมันไหลหมด ป่าไปอยู่ไสบ่ก็บ่รู้ป่าไปอยู่ทั่วทีป อึ๊บ ไปที่เดิม โอเค ไปต่อ โอ้ จนตายพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้ โอ้ยใส่เป็นตัวใหญ่ตัวพี่ <laughs> โอ้ยจนตายครับ โอ้ยสิมีแต่ตัวใส่นี่บ่ปลาไหม กินเงี้ยหล่อนอยู่เนี่ย ผมว่าไม่ใส่นี่ หลายหลายครับ มันตื่นไฟเฮาแล้วมันก็พลิกตัวบับบับมันจะใส่เนี่ยหลายยัง โอ้ ป่าน่าจะมีแต่ใส่นี่ ว่าอยู่เบ็ดเฮาดวงบักไง ป่าไม่ได้ตื่นหน่อย โอ้ ก็พ่อมันหลุด เอาครับเปลี่ยนเนี่ย เอาลืมว่ามีอยู่นี่อีกสองขั้นครับ นั่น สองขั้นก็ได้นี่ มีแต้มอยู่ครับนั่น สองขั้นก็มีแต้มอยู่อึ๊บ โอ้ตัวใหญ่ครับป่าใส่นี่แหละไม่ได้ใส่นี่แหละ แก้วกลัวดี พอได้ปิ้ง นี่เห็นแล้วเห็นกินแล้ว ไปแล้ว เอาเป็นไงครับ เอาครับรอบกู้มาแล้วแต้มแรก <laughs> เฮ้ยนึกว่าสิบ่มีแต้มแล้ว โอ้ยกินเงี้ยใส่ปลาทูครับอันนี้ โอ้โหแล้ว โอ้นึกว่าสิแห้ง นี่ใส่ปลาทูทำงานอยู่ จ้องเดียว แล้วก็คันสุดท้ายครับ สรุป หมด เรียบร้อย มีเรือ ไปสรุปผลงานกันที่รถเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ ว่ามาเล็กหนึ่งพี่น้องเด้อ น้ำไหลครับบ่รู้ว่าป่ามันไปอยู่หม่องจังใด ถ่ายน้ำรถก่อนเขาจะมาใส่ไหมเด้อพี่น้องเด้อจังมาแก้มือครับไป เอามาเบิ่งผลงานบัดนี้ครับเอาเคลียร์ก่อนเคลียร์หยังเรียบร้อยเบิ่งผลงาน โอ้ยเบิ่ง เด้อเนี่ยปลา นี่ปลาที่เราได้มื้อนี้เนาะ ได้ น่าจะประมาณ5 โลน่าจะได้อยู่คิดว่านะครับผมนี่ปลาควายตัวงามครับแต่ว่าก็ถือว่าประมาณเนาะเบ็ด ผู้ละ20หลัง30หลังนะครับต่างมามวนมาหยังกันนะเบ็ดผมก็50หลังเนาะ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าป่าผมบอกเด้อ ให้หน้าเพิ่นไปกินเลยนะครับผม ไป เดี๋ยว งวดหน้าจะมาแก้มือไหม <laughs> งวดนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน โอ้ยจะมาบรรยากาศอ่ะไปเก็บบรรยากาศมวนๆพอได้คิดถึงไว้
กัดจนบัววัดยุงดิ
เอา โอ้ยเอาสาดข่อยเด้อนั่นเด้อขึ้นมาเด้อ ร้อยสาดกันแล้ว <laughs>